ใดมีเสียงปืนหม่องนั้นมีแต่ เลือดและน้ำตามีแต่สงคราม ดังนั้นเสียงที่ท่านทั้งหลายได้ยินเนี่ยเสียงสวดบ่คือกัน ฝ่ายเถรวาทเฮานี่สวดโดยภาษาบาลีเฮาเป็นเอกภาพเด้ บางดึงหันบ่ให้ฟังว่า เฮาฟังตั้งแต่เป็นเด็กน้อยจนว่ากระทั่งเฒ่าก็ฟังบ่ฮู้เรื่องแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เฮาเป็นเอกภาพ เอกภาพหม่องใดวะติ ศาสนาพุทธของเฮานี่กระจายออกไปทั่วอาณาอารยประเทศ พระไตรปิฎกจารึกโดยภาษาบาลี โยม อ่านบ่ออกก็ซ่างแต่ว่าวันดีคืนดีบานี่หลายประเทศบานี่ที่นับถือแบบเถรวาทโยมมาตุ่มโฮมกันอยู่นี่อยู่ใต้ฮ่มโพธิ์นี่ พุทธคยา จังได้ว่าสวดนำกันได้ไปนี่แหม แต่ว่าอ่านภาษาไผภาษามันนี่ นี่มันอันนี้ก็เป็นภาษาไทยอันนั้นเป็นภาษาลาวอันนั้นก็เป็นภาษาเขมรอันนั้นก็ศรีลังกาอาตมาไปสวดมนต์อยู่ด้านหลังศรีลังกาน่ะนะโมตัสสะอาเสวนาเขาก็นำกลได้เสยแม่โยม อ่อนซ้อนบ่ แต่ว่าคนละภาษานี่เอาอักษรนี่อักษรนี่คนละอักษรแต่ว่าภาษาเดียวกันคือบาลี นี่เห็นว่าเป็นเอกภาพฝ่ายเถรวาทเฮา แต่ว่าบาดนี้ฝ่ายมหายานในบาดนี้เพิ่นไปคนละเพิ่นแปลออกเป็นแปลพระไตรปิฎกออกเป็นภาษาข้าเจ้า ทิเบตก็เป็นภาษาทิเบตเกาหลีก็เป็นเกาหลีญี่ปุ่นก็เป็นญี่ปุ่นจีนก็เป็นจีนเวียดนามก็เป็นเวียดนาม มองโกเลียก็เป็นมองโกเลียไป ฟังกันบ่ฮู้เรื่อง ดังนั้นโยมอย่าแปลกใจว่าเวลาสวดมนต์พระไตรปิฎกนานาศาสตร์ฝ่ายมหายานเขาเลยบ่มี ก็สิมีจังได๋ล่ะสวดไผสวดมัน ก็วัดไผวัดมันตัวมันบ่ล่ะ นำเมียวโฮเลงเกียวอะไรไฟไอ้ญี่ปุ่นไปทางเวียดนามเพิ่นก็นำเมียวเอามีทอฟัดยังเพิ่นว่าไปเนาะ หางเพิ่นหางไผหางมันแต่ว่าหางเฮานี่ไปนำกันได้ลองซองลองซองลองซองเลยโยม เขาทาบ่ นี่มันบ่ธรรมดาเด้แต่ว่าสำเนียงสิต่างกันน้อยหนึ่งอยู่ซั่นล่ะ ต่างยกตัวอย่างเช่น ไฟ ประเทศศรีลังกาเสียงสระอะเป็นสระอึนะโมตัสซือออกเสียงไปน้อยนึง แล้วก็ทาง บางประเทศเพิ่นก็สิอาจสิเพี้ยนไปน้อยนึง ทางลาวก็ชอชิงมันบ่มีเนาะมีตัวซ้อไปโลดจังอาจารย์ซื่ออาจารย์ไสสนะนี่ถ้าเป็นคนไทยก็เอิ้นชัยชนะแม่นบ่ล่ะแต่ว่าย้อนว่าตัวช่อมันบ่มีมันก็เลยเป็นตัวซ้ออย่างเดียวเป็นอาจารย์ไสชนะไปก็สิต่างกันนั่นนึงแต่ว่าเมื่อเฮาสวดภาษาบาลีแล้วลงกันได้เบิดโยม นี่คือความอัศจรรย์ความน่าภาคภูมิใจดังนั้นญาติโยมออกตนทั้งหลายมานั่งอยู่นี่ลดความเป็นศาสตร์ลง บ่แม่นคนไทยคนลาวคนเขมรคนให้ฮักกันแพงกันให้ถือว่าพระพุทธเจ้าคือพ่อผู้เดียวกัน คือจังซี่เฮาสิมีความสุข คันกลับบ้านเฮาไปเนี่ยเกิดไปฟังข่าวนั่นข่าวนี่เดี๋ยวก็ไทยผิดกับลาวลาวผิดกับเขมรเขมรผิดกับพม่าพม่าผิดกับเวียดอยู่พ่อปานนั้นเสียนะ เฮาก็สิบ่มีความสุข แต่ว่าคันเฮาลดละความเป็นศาสตร์แต่ว่าเอาพุทธศาสนานี่เป็นแกนกลางเฮาก็สิมีแต่สันติภาพในพื้นเพแถวนั้น อันนี้ก็คือจุดมุ่งหมายในการ จัดกิจกรรมสวดพระไตรปิฎกมื้อนี้ พอสมควรแก่เวลาเว้ายาวไปมันสิบ่ได้สวด เนาะ ดังนั้นในฐานะตัวแทนของท่านรองอธิการบดี พระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองศาสตราจารย์ดร.อาตมาภาพกับผมขอขอบอกขอบใจคณะครูบาอาจารย์ ในที่นี้ก็มีท่านอาจารย์พระมหาบุญสนองเป็นผู้นำพาในการจัด แล้วก็พระอาจารย์ชัยชนะเจ้าวาดวัดลาวพุทธคยานานาชาติแล้วก็คณะสงฆ์ที่มาจากลาวโดยการนำของอาจารย์เวียงศักดิ์แล้วก็ญาติโยมออกตนสุผู้สุคนที่มาเมื่อนี้นะจงประสบในสิ่งที่ปรารถนา มาก็ให้มีความสุขเดินทางกลับก็ขอให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยเทอญ
สาธุ ครับ